ทำไมหลานม่าถึงได้รับความนิยมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชีย และยังกลายเป็นหนังไทยที่ทำรายได้สูงสุดอันดับสามที่ถึง หนึ่งพัน ล้านบาท ขนาดว่ายังไม่ฉายในจีน และเปิดรายได้หลานม่าที่กัมพูชา ฮอตต่อเนื่อง เตรียมเข้าฉายนิวซีแลนด์ สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย เกาหลีใต้และจีนตามลำดับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า ที เอ็น เอส ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ TNS Thailand Now ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดมินด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำข้อมูลใน เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลใน อี พี นี้และ อี พี ต่อๆไป และมุ่งสู่ ห้าหมื่น Subscribe ขอบพระคุณครับ หลานม่าขึ้นแท่นภาพยนตร์ไทย เรื่องที่สามที่ทำรายได้ทะลุ หนึ่งพัน ล้านบาท แม้ยังไม่ได้ไปฉายในจีน ลองคิดเล่นๆครับว่า ถ้าผ่านเงื่อนไขและไปฉายในจีนได้ รายได้จะเท่าไหร่กัน โอกาสจะเป็นหนังไทยอันดับหนึ่งที่ทำรายได้สูงสุดมีไหม ผมว่ามีครับ ถือว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆครับสำหรับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย เมื่อมีตัวเลขออกมาอย่างเป็นทางการว่าภาพยนตร์เรื่องหลานม่านั้นทำรายได้ไปทั่วโลกแล้วกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท หลังจากที่ได้เข้าฉายในแต่ละประเทศ ทั้งนี้ครับถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องที่สามที่สามารถทำรายได้ทะลุ หนึ่งพัน ล้านบาท รองจากพี่มากพระโขนงและฉลาดเกมโกงครับ และยังมีการทะยานสู่สถิติดังกล่าวไปเรื่อยๆด้วย และยังมีข่าวว่าหลานม่านั้นจะกลับมาฉายในประเทศไทยอีกนะครับ ใครว่างๆหาโอกาสไปดูได้เลย โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ครับกวาดรายได้ในอาเซียนไปอย่างถล่มทลาย ประกอบไปด้วยไทยครับ ประมาณ สามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท มาเลเซียประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทครับ อินโดนีเซียก็ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาท สิงคโปร์ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาทครับ ฟิลิปปินส์ก็ประมาณ ห้าสิบ ล้านบาท เวียดนามร้อยกว่าล้านนะครับ ฮ่องกง แปด ล้านบาท และลาว สาม ล้านบาท ส่วนกัมพูชาครับ ข้อมูลของกัมพูชานั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ ทำรายได้ไป สี่จุดเจ็ดสอง ล้านบาทครับ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลประมาณการคร่าวๆนะครับ มันอาจจะสามารถรายได้สูงกว่านี้อีก นี่เป็นภาพยนตร์หลานม่า ภาพยนตร์ไทยที่ประสบความสำเร็จนะครับ จากการสะท้อนเรื่องจริงของครอบครัวบางส่วนในสังคม จนสามารถครองใจเหล่าคอหนังในประเทศอาเซียน และจะไปตีตลาดเอเชียได้ในที่สุดครับ ในอนาคตนั้นเรื่องนี้เตรียมเข้าฉายหลายโรงมากเลย ในอนาคตนั้นเรื่องนี้ก็เตรียมเข้าฉายทั้งในออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สหรัฐอเมริกา เกาหลี และจีนตามลำดับ และทำไมหนังเรื่องนี้ถึงได้รับกระแสตอบรับ และกินใจแฟนๆขนาดนี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้ทำหน้าที่พาคุณไปถึงจุดที่ต้องถกเถียงกันอย่างดุเดือดว่า คนแก่หรือคนเด็กใครดีกว่ากัน แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำหน้าที่เพียงให้คุณฉุกคิดถึงชีวิตที่ผ่านมา และคนที่บ้านอาจจะกำลังรอคุณไปหาอยู่ณตอนนี้ หลานม่าภาพยนตร์แนวครอบครัวที่กำลังเป็นกระแสมากที่สุดในตอนนี้ คือหนึ่งในภาพยนตร์ที่ผู้เขียนนั้นกล้าพูดเต็มปากเลยว่า เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ดีที่สุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะทุกองค์ประกอบที่ทำหน้าที่ประกอบสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ มันช่างกลมกล่อม ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการแคสติ้งตัวละคร และการแสดงของทีมนักแสดงนำ บทภาพยนตร์ที่ลื่นไหล เรื่อยไปจนถึงข้อคิดที่แฝงไว้ตามรายทางของการดำเนินเรื่องราว ล้วนแล้วแต่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เข้าไปนั่งอยู่ในใจของผู้ชมในรอบปฐมทัศน์ได้ไม่ยาก การแสดงของบิลกินคือสิ่งที่สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับผู้เขียนมากที่สุด ไม่ใช่เพราะว่าฝีมือของนักแสดงที่ดีเสมอต้นเสมอปลาย ทว่าเป็นเทคนิคในการแสดงของบิลกินในวัย ยี่สิบสี่ ปี ที่แตกต่างและน่าสนใจมากกว่าเดิม เมื่อเทียบกับครั้งแรกที่เราได้รู้จักผ่านซีรีส์ของนาดาวบางกอก ที่สะท้อนให้เห็นว่าบิลกินนั้นไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง ผู้เขียนหลงรักความไม่ฟูมฟายของบิลกินในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่สุด เพราะมันคือการโชว์เทคนิคการแสดงอย่างหนึ่ง ในการร้องไห้ที่ผ่านประสบการณ์เติบโตทางด้านของการแสดงมาอย่างโชคโชน เราจะเห็นได้ชัดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่มีฉากที่บิลกินร้องไห้ด้วย acting ฟูมฟายอย่างที่แฟนคลับคุ้นตา แต่จะเป็นการแสดงฉากร้องไห้แบบสะกดกลั้น รู้ว่าตอนไหนควรร้องไห้ออกมาดังๆ หรือตอนไหนควรกลั้นน้ำตาคลอไปเสีย ซึ่งบิลกินทำออกมาได้อย่างกลมกล่อม สมดุลและน่าชื่นชม อีกหนึ่งสิ่งที่โดดเด่นมากที่สุดในภาพยนตร์เรื่องนี้ ที่แม้ว่าตลอดทั้งเรื่องนั้นฟังดูราบเรียบ ราวกับถอดมาจากบทสนทนาของผู้คนทั่วไปในชีวิตประจำวันจริงๆ ไม่มีบทสนทนาระหว่างตัวละครที่หวือหวาหรือประหลาดใจ ทว่าบทสนทนาอันราบรื่นนั่นเอง ที่ค่อยๆเล่นกับความรู้สึกร่วมของเหล่าผู้ชมระหว่างทาง ทำให้หวนถึงบทสนทนาที่เราทุกคนนั้นเคยใช้เคยคุยกับคนในบ้าน สะสมจนสุดท้ายก็กั้นเอ่อน้ำตาไว้ไม่อยู่ บทภาพยนตร์ของหลานม่าเป็นเช่นนั้น ไม่ยัดเยียดหรือก้าวร้าว เพื่อที่จะบังคับเอาความรู้สึกของคนดูออกมาให้ได้ ทว่าภาพยนตร์เรื่องนี้กลับทำงานตรงกันข้าม ทั้งอ่อนโยน ราบเรียบ และจริงแสนจริง ไม่เพียงบทสนทนาของตัวละครที่ จี ดี เอช ยังคงทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม แต่พล็อตเรื่องของการหยิบเอาเรื่องราวของครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีน มาเล่นล้อตีแผ่เป็นสังคมเส้นเรื่องหลักของเหล่าตัวละครนำ ก็ยังคงเข้มข้นไม่แพ้กัน ปมชีวิตของตัวละครครอบครัวคนจีน ยังถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างแบบแยบยล ทั้งเรื่องของลำดับความสำคัญของลูกหลาน หรือกระทั่งความเป็นผู้หญิงที่ถูกกดทับในครอบครัวคนจีน ที่ยังคงมีให้เห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้ โดยเฉพาะกับตัวละครอาม่า และลูกสาวของอาม่านั่นเอง ซึ่งทำให้ผู้ชมหลายคนนั้นสะอึกสะอื้นไปตามๆกัน และเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญที่สร้างไดนามิกให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ได้อย่างไม่ต้องสงสัย กระนั้นในมุมของผู้เขียนก็ไม่ได้มองว่าภาพยนตร์เรื่องหลานม่าจะมีแค่ข้อดีเท่านั้น เพราะหนึ่งในประเด็นสำคัญที่ผู้กำกับพัฒน์บุญนิติพัฒน์และทีมเขียนบทเลือกหยิบขึ้นมาเล่นและยังคงสร้างความเคลือบแคลงใจให้กับผู้เขียนไม่น้อยนั่นก็คือเรื่องของบ้านพักคนชราที่ยังคงถูกทำให้กลายเป็นตัวร้ายของสังคมไทยอยู่วันยังค่ำเช่นเดียวกันกับภาพยนตร์หลายๆเรื่องที่ยังคงก้าวไม่พ้นมายาคติที่ว่าบ้านพักคนชราคือสถานที่เลวร้ายที่ลูกหลานเอาคนแก่ที่ไร้ประโยชน์ไปทิ้งไว้รวมกันเป็นสถานบำบัดผู้ซึ่งหมดประโยชน์และไม่ได้รับความรักจากครอบครัวอีกต่อไปทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ความจริงทั้งหมดเสียทีเดียวเพราะในความเป็นจริงแล้วมีผู้เข้าพักอาศัยบ้านพักคนชราที่สมัครใจเข้าไปอยู่ด้วยตัวเองหรือแม้แต่บ้านพักคนชราเอกชนหลายแห่งก็ถูกพัฒนาให้น่าอยู่ซึ่งการที่ผู้เขียนยกเอาประเด็นอันขัดใจนี้ขึ้นมาพูดไว้ที่นี่ก็เพราะต้องการที่จะให้อ่านได้คิดตามว่าสังคมไทยในอีกไม่ช้าจะกลายเป็นสังคมคนแก่โดยสมบูรณ์จากสถิติอัตราการเกิดที่ลดลงเรื่อยๆนั่นหมายถึงบั้นปลายชีวิตของสังคมไทยส่วนใหญ่อาจจบลงที่บ้านพักคนชราและหากว่าสื่อต่างๆยังคงสาดโคลนปรักปรำให้บ้านพักคนชรากลายเป็นผู้ร้ายแบบนี้ต่อไปในความคิดของคนในสังคมแล้วเราอาจจะเจอทางตันในที่สุดก็ได้ อย่างไรก็ตามนะครับหนังเรื่องหลานม่านั้นก็เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์นะครับที่แอดมินนั้นอยากให้ทุกคนนั้นได้ไปลองดูไปลองสัมผัสเพราะว่าก็มีข่าวออกมาแล้วว่าหนังเรื่องหลานม่านั้นจะกลับมาฉายที่ประเทศไทยอีกครั้งนะครับมีการเพิ่มรอบฉายในโรง เอส เอฟ นะครับทั่วทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดพร้อมกับแจกโปสการ์ดทุกที่นั่งใครที่อยากไปสัมผัสความซาบซึ้งอีกครั้งนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่เคยไปชมเรื่องนี้ก็สามารถเข้าไปชมได้ครับที่ เอส เอฟ ในกรุงเทพและต่างจังหวัดถือว่าโอกาสของแฟนๆทุกคนมาแล้วนะครับหากใครดูคลิปของแอดมินแอดมินก็ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของหลานม่าอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเรื่อยๆครับทำเยอะมากๆนะประมาณยี่สิบกว่าคลิปแล้วนะใครที่ดูคลิปของแอดมินแล้วรู้สึกว่าอยากจะไปสัมผัสจริงๆก็หาโอกาสไปรับชมได้นะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆที่นำกลับมาฉายใหม่เอาละครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้ครับหากใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดมินด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากการแปลคอมเมนต์และเรื่องราวดีๆแบบนี้ใน อี พี ใหม่ต่อไปสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ